สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคทีขอรีวิวร้านหมูกระทะ ชื่อร้านBearBQ หมีกระทะเกาหลู ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปก่อนนั้นได้มาบอกพิกัดและวันเปิดร้านสำหรับวันนี้ได้พาลูกๆนะคะ พี่ไปตองกับน้องตุลมาพิสูจน์รสชาติเพื่อที่จะบอกเพื่อนๆว่ามีความอร่อยมากแค่ไหนนะคะ ร้านนี้เป็นร้านหมูกระทะที่อยู่ภายในตลาดคลองถมพัทยา ซึ่งเป็นที่ทำงานของคุณลุงมหานะคะ คุณลุงมหาก็คือช่องคุณลุงมหา Family Story Channel นะคะ อีกช่องซึ่งเป็นพ่อบ้านของแม่บ้านยุคทีเองค่ะ ได้มาชมชุดสุดคุ้มวันนี้ที่ทางร้านแนะนำค่ะ ชุดนี้อิ่มอร่อยได้ทั้งครอบครัว ในราคาประหยัดเพียง 199 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านที่ทานแค่อิ่มพอดีนะคะ ก็จะอร่อยและก็อิ่มมากค่ะ อันนี้เป็นคุณปิงนะคะ เจ้าของร้านบริการเป็นกันเอง และก็เป็นเจ้าของตลาดที่นี่ด้วยค่ะสำหรับน้ำซุปก็เริ่มที่ความอร่อยตรงนี้เลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมดีมาก น้ำซุปใสๆแต่ว่าซุปเข้มข้นค่ะ ชุดนี้เป็นชุดรวมหมูกับไก่นะคะ หมักนุ่มละมุนลิ้นมาก และในส่วนของน้ำจิ้มก็จะมีรสไม่เผ็ดมากนะคะ แต่ก็จะมีเป็นพริกสดที่สับละเอียดมานะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับมา มะนาวซีกไว้สำหรับผู้ใหญ่ที่ทานรสค่อนข้างเผ็ดนะคะ ก็จะเพิ่มเติมไปในน้ำจิ้ม เป็นชุดสุดคุ้มที่น่าทานมากๆค่ะ ในส่วนของร้านก็จะอยู่ในที่โล่งนะคะ เป็นร้านเปิดส่วนด้านบนไม่มีหลังคาก็จะโล่งโปร่งสบาย ทานไปก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติดีมากค่ะ น้องไปตองชิมให้ดูค่ะ นางบอกชอบมาก เพราะว่าเด็กๆเขาจะทานไม่เผ็ดค่ะ พี่หมีเสิร์ฟหมูกระทะเองค่ะ ซึ่งเป็นผู้จัดการของร้านที่นี่ค่ะ วันนี้ก็เป็นการอัปเดตบอกถึงความอร่อยแล้วก็พิกัดร้านนะคะ หาได้ง่ายๆ อยู่ติดกับเมืองจำลองพัทยาค่ะ เยื้องกับโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ซึ่งติดกับถนนสุขุมวิทเลยค่ะ เส้นหลักเส้นใหญ่ของเมืองเลย พี่หมีเชิญมารีวิวร้านให้แล้วก็แจกเสื้อสวยให้กับน้องใบตองด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ